ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่า รักทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผม BabyBoyTV แล้ววันนี้อยู่กันใน Decklist ของ Vanguard G สายแกลลอปนั่นเองครับผมหรือว่าสายฮีโร่อากาศนั่นเองเนาะซึ่งวันนี้เราจะมาทำ decklist ภาค G อย่างที่ผมได้พูดไปนั่นเอง แล้วก็ถ้า ถ้าสมมุติว่าผมมีเวลาว่างเนี่ยผมอาจจะมาทำ decklist ของแกลลอปพรีเมียมให้นั่นเองซึ่งก็มีโอกาสทำน้อยสุดๆเพราะว่าขี้เกียจถอด sleeve เนาะ <laughs> แล้วก็ในสัปดาห์หน้าก็ไม่ใช่สัปดาห์หน้าสิเรียกว่าในคลิปหน้าดีกว่า ในคลิปหน้าก็อยู่ที่ว่า ผมจะทำ list อะไรระหว่าง เอ่อบัดดี้ไฟ เป็นสายเกลยัด flag นั่นเองหรือว่าอีกอย่างก็คือเป็นแกลลอบของพรีเมียมเนาะมัน แล้วแต่เลย แต่ว่าเกลทำแน่ๆแต่อยู่ที่ว่าจะลงอันไหนก่อนหลังแค่นั้นเองมา เราไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาเรามาดูกันดีกว่าครับผม ใบแรกที่เราต้องใส่เลยเนี่ยนั่นก็คือนี่เลย เบฟเวฟวิเตอร์แกนแกลลอบก็ เป็นฐานเนาะฐานหลักเลยยืนหมื่นสาม เทคฐานใบนี้บอกว่าเอ่อ อย่างด้านบนเลยก็คือ text continue จากบนมือก็คือถ้า Vanguard เนี่ย ไม่ได้ยืนเกรดสี่หรือว่าไม่มีเกรดสี่หงายหน้าที่ติดชื่อแกลลอบ call การ์ดนี้ลง rear guard ไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างก็คือ text ด้านล่าง text auto เนาะ soul blast หนึ่งเมื่อไต Vanguard พลังบวกอีกหมื่นสองจนจบ turn เท่ากับว่า Vanguard เราจะยืนตั้งต้นเลยเนี่ยที่เป็นเกรดสี่ยืนอยู่ที่สี่หมื่นก็ถือว่ายืนหนักหน่วงพอสมควรเนาะ ซึ่งก็จะเป็นใบฐานหลักที่ต้องใช้จริงๆเพราะว่า มันอยู่ดีๆก็ทำให้ van ยืนสี่หมื่นซึ่งเป็นการปั๊มพลังที่ดีสุดๆสำหรับ Dimension Police นั่นเองครับผมมาเรามาดูใบต่อไปกันดีกว่าใบต่อไปครับ Brave Wave Rush แกนแกนล็อก เทคใบนี้ text burst text burst ก็คือ gen break สามเนาะเมื่อเมื่อ Vanguard เนี่ยโจมตี แล้วก็ถ้า Vanguard เนี่ยมีพลังสามหมื่นขึ้นการ์ดใบนี้ บวกพลังสี่พันแล้วก็ถ้า Vanguard ยืนหกหมื่นขึ้น critical บวกหนึ่งก็จะเป็น เอ่อเอามาเล่นเป็น rear guard ก็ได้ ก็ อย่างเช่น Vanguard ตีเสร็จปุ๊บ Vanguard ยืนหกหมื่นขึ้นเนี่ยใบนี้ก็จะตีอยู่ที่หมื่นห้าสองคี มันจะเบานิดหน่อยคือก็ต้องลุ้นดวง trigger เพราะว่ามันก็ขอห้าพันเอง <laughs> นั่นแหละอ่ะแล้วก็ เทคตอนยืนยืนเป็นฐาน เป็นฐาน Vanguard บ้างดีกว่าก็ text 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 ตรงกลางก่อน เทคตรงกลางบอกว่าเมื่อเริ่มต้น ride phase ถ้าบนมือมีการ์ดสองใบหรือต่ำกว่าเนี่ยก็ stride ฟรีโดยไม่ต้องจ่ายค่า cost ในการ stride เนาะแล้วก็เทคด้านล่างเทคที่สาม เทคบอกว่า counter blast หนึ่งใน turn นี้เนี่ยใน turn ของเรา เมื่อเรา stride ปุ๊บ ก็เลือก Vanguard เนี่ยก็คือ Vanguard ที่เรายืนฐานนั่นแหละ บวก สี่พัน แล้วก็ถ้าใบนั้นมีความสามารถ burst พลังบวกอีก สี่พัน ก็คือจะบวกอีก แปดพัน นั่นเองก็เท่ากับว่า ทำให้ Vanguard เรายืนตั้งต้นอยู่ที่เอ่อ สามหมื่นสี่ ก็ลดพลังจากอันนี้มาประมาณ หกพัน เนาะมันก็ ผมก็เลยบอกว่าเอาใบนั้นอ่ะเป็นฐานดีกว่านะ เพราะทุกคนเขาต้องใส่เป็นฐานนี้แล้ว มาเรามาดูกันที่ เกรดสองกันดีกว่าครับผม เกรดสองใบแรกเลยที่ผมใส่นั่นก็คือฮีโร่อวกาศแกนเบลเกล ตัวนี้ติด resist เนาะเลยใส่ เทคคนนี้บอกว่า เอ่อเมื่อ unit นี้โจมตีนะถ้า Vanguard ยืน สี่หมื่น ขึ้นตัวเองบวกพลัง แปดพัน เท่ากับว่าจะตีปัดเศษเป็นยืนอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน ซึ่ง ปกติ deck นี้มันจะมีตัวที่บวกพลังอยู่แล้วน่ะ สี่พัน จะเป็น deck สายบวก สี่พัน เท่ากับว่า หมื่นเจ็ดพัน บวกอีก สี่พัน ก็จะเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน ซึ่งถ้าหาพลังอีก สี่พัน มาได้น่ะเท่ากับว่าอันนี้จะตีปัดเศษที่ สองหมื่นหนึ่งพัน เท่ากับว่า คู่แข่งต้องการเราอยู่ที่ หมื่นห้าพัน นั่นเอง ก็เป็นใบที่ถือว่าโอเคใช้ได้เลยมาเรามาดูใบต่อไปกันดีกว่าครับใบต่อไปฮีโร่อวกาศแกรนโฮเกน เทคใบนี้ง่ายๆเลย burst counter blast หนึ่งเมื่อเข้าสู่ช่อง rear แล้วก็ van ยืนแกลลอบจั่วหนึ่งใบแล้วก็ ถ้า van ยืนสี่หมื่นขึ้นได้ counter charge ก็คือคืนค่า cost นั่นแหละแล้วก็พลังใบนี้บวก สี่พัน จนจบ turn เท่ากับว่าลงมา van ยืน สี่หมื่น ขึ้น จั่วฟรี counter charge เอ่อเขาเรียกว่าจั่วฟรี แล้วก็ cost ก็เท่าเดิมแถมบวกพลังให้ใบนี้อีก สี่พัน เนาะ ก็เป็นใบที่ดีพอสมควรเลย ก็เอามาใช้เป็นบวกมือเอาแบบหามือเพิ่มใช่หามือเพิ่มแล้วก็ใบสุดท้ายครับของเกรดสองใบนี้ใส่สามเนาะฮีโร่อวกาศแกนโวเวอร์ เทคใบนี้ติด burst หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn แล้วก็เทคง่ายๆก็คือ counter blast หนึ่งถ้า Vanguard ยืนหมื่นห้าขึ้นเลือก rear guard หนึ่งใบเนี่ย ใบใบนี้ใบนี้เนี่ยกับ rear guard อีกหนึ่งใบพลังบวกอีกสี่พันจากนั้น ถ้า Vanguard ยืนสามหมื่นขึ้นจนจบ turn น่ะ การ์ดแกนโวเวอร์เนี่ยก็คือ unit เนี้ยนะได้รับความสามารถก็คือโจมตีฮิตปุ๊บ counter charge สองก็ถือว่าเป็นการคืนค่า cost แล้วก็ บวกกับว่าได้ counter charge เพิ่มอีกหนึ่งแล้วก็ใบนี้ก็ติด resist ผมเลยใส่ไว้เผื่อนะ แล้วก็ มันจะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือเผื่อว่าอยากใส่การ์ดเป็นที่ไม่ใช่ตามนี้ล่ะจะใส่ยังไง อันนี้สามารถใส่เป็นสองใบนี้แทนได้ แต่ว่าเออผมแนะนำ สองใบนี้ก็จะใส่แทนใบไหนก็ได้เนาะอ่ะเรามาดูเทคใบนี้กันก่อนดีกว่า ใบ Extra ก็คือ Hero Guard แกนดิปเตอร์เทคใบนี้บอกว่า counter blast หนึ่ง soul blast เมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard เนี่ยถ้า van ยืนเป็นฐานแกลลอบ จนจบ turn เนี่ยใบนี้บวกพลัง สี่พัน แล้วก็ Vanguard Vanguard ของเราเนี่ยหนึ่งใบบวกอีก สี่พัน บวกอีก สี่พัน แล้วก็ได้รับความสามารถด้วยก็คือ ถ้าโจมตี Vanguard เนี่ยแล้ว unit นี้มี power สี่หมื่น ขึ้นจั่วหนึ่ง ก็คือทำให้ Vanguard เราตีแล้วจั่วเพิ่มหนึ่งก็คือเป็นใบหามือนั่นเองแล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือเป็นอินิกแมนเนาะ อีดิแมนเฮล เฮมเออมันอ่านว่าเฮมเพราะว่าลอลิงมันเป็นตัวกาลันใช่ เทคเบิร์ดจีเบกเจนเบกสองก็บอกว่าเมื่อการนี้เข้าสู่ช่อง rear guard ถ้า van ยืนเป็นหมื่นห้า แล้วก็ unit นี้เนี่ยได้บวกพลังอีกสี่พันแล้วก็ถ้า van ยืนเป็นสามหมื่นขึ้น เลือก Vanguard เนี่ยได้รับความสามารถก็คือ เลือก rear guard ที่มีความสามารถ burst เอาเข้าสู่ soul แล้วก็เมื่อ unit เมื่อมี unit เข้าสู่ช่อง guardian เนี่ย ก็คือเอาการ์ดเข้า soul เนาะแล้วก็คู่แข่ง เลือก retire guardian เกรดสามหรือต่ำกว่าของตัวเองหนึ่งใบ แค่นั้นแหละครับ ง่ายๆเลยซึ่งถามว่าใบนี้เอามาใส่แทนใครได้บ้างเอามาใส่แทนคนนี้ได้ คนนี้คนนี้ ซึ่งถามว่าถ้าเป็นผมผมจะแนะนำให้ใส่ยังไงก็จะเป็น เกรดสองจะเป็นตามนี้เนาะ เผื่อว่าอันนี้เป็นอีก list อ่ะเกรดสองเกรดสองแบบนี้เจ็ดใบอันนี้สามอันนี้สี่แล้วก็ อีก เอ่ออีกสองใบก็จะเป็นนี่เอาใบนี้มาใส่แทนนะ อันนี้ใส่สอง ก็เป็นอันนี้ใส่สองเพื่ออยากเล่นอีกสายเนาะ ก็เกรดสองจะมีประมาณนี้ครับผมเราจะว้าไป ปึ๊บ อ่ามาแล้ว เดี๋ยวค่อยไปตัดต่ออีกทีโอเคช่างมันอ่ะใบต่อไปของเกรดหนึ่ง ซึ่งก็ใบนี้ก็ใส่ไว้ก็ ดีแล้วก็ควรใส่ไว้อย่างยิ่งก็คือนี่เลยฮีโร่อากาศแกนไซส์ก็ไปทิ้งไตอะไรเนาะ อ่ะใบต่อไปเรามาดูใบนี้กันดีกว่าใบนี้ฮีโร่อวกาศแกนกันเนอร์ ใบนี้เทคบอกว่าเทค burst เนี่ยก็คือ ใน turn ของเราเนี่ยถ้า Vanguard ยืนพลังสี่หมื่นขึ้นเนี่ย การ์ดใบนี้พลังบวกอีกสี่พันเป็น text continue ก็จะเท่ากับว่ายืนตีหมื่นหนึ่งก็ call ใบนี้ใบเดียวไม่ต้อง call เกรดสองก็ได้หรือว่าถ้าไม่อยากใส่ผมก็จะแนะนำให้ใส่เป็นหนึ่งใบก็คือ Lady Skylark ใบนี้อ่ะเอาเป็นอันนี้หน่อยโอเค จะใส่เป็นใบนี้สองแทนก็ได้เพราะว่าเทคใบนี้บอกว่า counter blast หนึ่ง soul blast ถ้าเอ้ยเมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard น่ะถ้า Vanguard ยืนพลังเป็นสามหมื่นขึ้น ก็เลือก rear guard หนึ่งใบน่ะ แล้วก็ใบนั้น ได้รับความสามารถต้านทานแล้วก็ถ้า Vanguard ยืนสี่หมื่นขึ้น สามารถ retire ใบนี้ได้ก็คือ retire ใบนี้แล้วก็บวกให้บวกพลังให้ unit ที่ถูก เลือกเนี่ยบวกอีกหมื่นหนึ่ง อ๋อผมลืมบอกนะว่าเทคต้านทานคือ เลือก rear guard ใบอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองเนาะก็คือใบอื่นที่ไม่ใช่ Lady Skylark ซึ่งใบนี้คนไม่ค่อยใส่กันแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเก่งเนาะแต่ว่า list นี้คือเอาชัวร์ไว้ก่อนดีกว่า ก็ ใบนี้จะใส่ไว้หรือไม่ใส่ก็ได้นะ Lady Skylark มาเรามาดูใบต่อไปกันดีกว่า ใบนี้ก็เป็นใบที่ค่อนข้างจะป่วนได้ดีมาก ก็คือนี่เลยฮีโร่อวกาศแกนสเกลเทคใบนี้บอกว่า counter blast หนึ่ง soul blast แล้วก็เมื่อ unit นี้ลงสู่ช่อง rear guard ก็เลือก Vanguard น่ะ ที่ติดชื่อแกลลอปน่ะพลังคูณสองเท่า แล้วก็พอจบ turn ของเราเนี่ยในจบ turn นั้นเนี่ย retire การ์ดใบนี้แล้วก็ soul charge ก็พลังคูณสองอย่างเช่นยืนสี่หมื่นก็เป็นแปดหมื่นง่ายๆแบบนี้เลยครับ อ่าใบต่อไปอันนี้ใส่ติดไว้เผื่อเฉยๆเนาะ Commander เราเร็ว ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ก็คือ Vanguard ตี hit ปุ๊บไม่ว่าจะตีอะไรฮิตก็ตาม rest rear guard สี่ใบแล้วก็ stand Vanguard มันจะเป็นเทคง่ายๆอย่างนี้ แล้วก็ พี จี เขาเรียกว่าใส่ พี จี คละกันอ่านี่ พี จี ใส่คละกัน ใบซ้ายก่อนดีกว่า Enigman เทคใน drop zone บอกว่า counter blast หนึ่ง soul blast พอ Vanguard ของเอ่อ Vanguard ของเราเนี่ย ตีเสร็จปุ๊บก็คือจบการต่อสู้ที่ Vanguard โจมตีเนี่ย ถ้า Vanguard เรายืนสี่หมื่นขึ้น นำการ์ดใบนี้ขึ้นมือกลับขึ้นมือเนี่ยแหละแล้วก็ถ้า Vanguard ยืนสี่หมื่นห้าขึ้นได้ counter charge ก็คือเราใช้แค่ soul blast ก็พอ แค่นั้นแหละครับ อ่ะแล้วก็อีกใบก็คือฮีโร่อากาศแกนมัง เทคใบนี้บอกว่าเอ่อจาก drop zone อะ ใบการ์ดใบนี้ในสภาพหงายหน้าแล้วก็เอ่อ เลือก unit ของเราเนี่ยหกใบติด resist หมดเลย ก็เป็นใบไว้ติด resist เผื่อไว้ก่อนนะเผื่อว่าแบบ เราหาตัว resist ไม่ขึ้นจริงๆเราก็จะ ใส่ไว้อ่ะเรามาดูกันที่ เกรดศูนย์กันดีกว่าครับผม ตัวเริ่มเลยผมใช้เป็นตัวเริ่มคนนี้ บิล standard เป็นน้องเลโก้น้องเทคคนนี้บอกว่า counter blast หนึ่งนำ unit นี้เข้า soul จั่วหนึ่งแล้วก็ Vanguard พลังบวกอีกสี่พันก็คือ เอามาให้ Vanguard บวกพลังสี่พันแล้วก็เอามาหามืออะไรครับจะใส่เป็นใบอื่นก็ได้นะก็ไม่ได้ ห้ามมาเรามาดูใบต่อไปกันดีกว่า คิคิใส่หกครับผม นี่อีกสองใบ เทคอันนี้ เทคง่ายๆเลยก็เป็นคียัตโซจั่วก็ van van ยืนเป็นฐานแกลลอบเอา unit นี้พอ van โจมตีเนี่ย เอาใบนี้ยัด soul จั่วหนึ่งแล้วก็เป็นการบวกห้าพัน แล้วก็ใบนี้ อันนี้เทคเมื่ออยู่ใน soul ก็คือ ใน soul ก็คือเอาใบนี้ลง drop zone แล้วก็ Vanguard clan Dimension Police พลังบวกอีกสามพันก็ใส่คีย์ไว้หกเนาะ ใบต่อไปจะเป็น stand trigger ครับ stand trigger นี่อ่ะ stand trigger จะใส่ทั้งหมดหกใบเหมือนกันนี่ stand จะใส่หกอย่างนี้ อ่ะเรามาดูกันดีกว่า stand ทำไมผมถึงใส่อย่างนี้อ่ะเรามาดูเทคทีละใบก่อน เทคใบซ้ายเลกะเลกะบอกว่าอะไร เลกะบอกว่าเอาใบนี้แปด top แล้วก็ Vanguard บวกสี่พัน แล้วก็พอ Vanguard โจมตีเนี่ย จั่วหนึ่งใบเป็น text auto แล้วก็สลับกองการ์ดด้วยนะตอนที่เอาอันเนี้ยไปไว้ top แล้วก็สลับกอง ก็คือเอ่อไว้ top ปุ๊บ van บวกสี่พันแล้วก็ van ตีจั่วหนึ่ง เอาไว้เล่นกับ X แกนลอบเนาะที่ยืนแปดหมื่น โอเคแล้วก็ใบต่อไปลินก้าใบนี้เป็นใบเตะการ์ดเมื่อเช็คเจอเกรดสามอ่ะก็อย่างที่ผมอธิบายไป เอาอันนี้เข้า soul แล้วก็ถ้า van ยืนสองหมื่นขึ้นจั่วหนึ่งแล้วก็ถ้า van ยืนสามหมื่นห้าขึ้น Vanguard ได้รับ text ก็คือเช็คเจอเกรดสามปุ๊บ soul blast แล้วก็เลือกพิทักษ์เลือกการ์ดที่ติดพิทักษ์ของคู่แข่งหนึ่งใบเนี่ยทำให้ไร้ผล แล้วก็ใบนี้ผมติดเผื่อไปนะ ก็คือฮีโร่อากาศแกนสโคเทคใบนี้บอกว่านำใบนี้ยัด soul แล้วก็เลือก Vanguard ของคุณหนึ่งใบเนี่ยจนจบ turn unit นั้นบวกพลังสี่พันแล้วก็ถ้า Vanguard ยืนเป็นสามหมื่นขึ้น เลือก unit อีกหนึ่งใบเป็นอะไรก็ได้เนาะบวกอีกสี่พันเอามาเผื่อบวกพลัง rear อย่างเช่นที่ผมบอกไปครับว่าผมจะเอามาบวกให้ใบนี้ เผื่อที่ว่าผมจะเล่นท่าใบนี้ตีสองหมื่นหนึ่งขอการ์ดหมื่นห้าเนาะ เราจะเล่นท่านั้นกัน ส่วน heal trigger ก็ใส่เป็น heal by สี่เลยก็ได้ครับเนี่ย heal by สี่ใบเลยก็ได้ ก็ประมาณนี้ครับ trigger จะมีประมาณนี้เนาะก็ สามารถเพิ่มหรือลดใบไหนก็ได้แล้วแต่ถนัดเลยครับผม อ่าแล้วเราก็จะ warp ไปฟึบ อ่าโอเค เรามาดูกันที่เกรดสี่กันดีกว่าครับ เกรดสี่ใบแรกที่ใส่อ่ะวางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะอันนี้ ก็คือเบเวพีแกนกระลอบ เทคใบนี้บอกว่า counter blast หนึ่งเมื่อตีเนาะหงายอะไรก็ได้ที่อยู่บน G zone หนึ่งใบ แล้วก็ถ้าตัวเองยืนสี่หมื่นขึ้น ได้รับความสามารถก็คือบวกได้แล้วก็ถ้ายืนแปดหมื่นขึ้น ตีเสร็จปุ๊บ stand การ์ดใบนี้แล้วก็ได้ลบลงสี่ก็คือตีสี่ได้แล้วก็ ถ้ายืนแปดหมื่นก็คือเอ่อ stand แล้วก็ ตีแบบปกติไม่มีได้ แล้วก็เทคด้านล่าง text con gen break สามก็คือ ใบนี้บวกหมื่นตามจำนวนการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน G zone ก็คือ ไว้เล่นตอน gen break สี่อะไรเนาะก็ ก็ติดไว้สามใบ ใบต่อไปครับ สุดยอดฮีโร่อากาศ X แกลลอปนี่ปั๊มทองด้วย จะติดฟิวเจอร์ <laughs> มาเรามาอ่านเทคกันดีกว่า เดี๋ยวคนดูจะหมั่นไส้ เทคบอกว่า gen break สอง counter blast หนึ่งหงายการ์ดอะไรก็ได้ครับ บน G zone เนาะแล้วก็เมื่อ unit นี้โจมตี Vanguard เนี่ย ถ้าพลังยืนสามหมื่นห้าขึ้น บวกได้แล้วก็ถ้ายืนสี่หมื่นขึ้นเนี่ย rear guard แถวหน้าบวกสี่พันตามจำนวนการ์ดก็คือการ์ดชื่อเดียวกันก็คือสุดยอดฮีโร่อากาศ X แกลลอปเนี่ย แถวหน้าบวกสี่พันตามจำนวนการ์ดที่หงายเนาะ เอ้ย rear guard แถวหน้าสิ ก็เท่ากับว่า ผมใส่ติดไว้สามใบนะ ผมบอกไว้ก่อน เท่ากับว่า rear guard จะบวกมากสุดก็คือแปดพัน ก็บวกได้เยอะพอสมควรนะ ก็ก็ถือว่าเยอะนะแปดพันเนี่ย มาเรามาดูใบต่อไปกันดีกว่า X Lead อ่ะเราขยับที่ขยับที่ ยึบนี่อ่า ใบนี้ติดไว้เผื่อเฉยๆ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้เล่นเนาะ เทคใบนี้บอกว่าเมื่อ unit นี้โจมตีฮิตสำเร็จนะถ้าตัวเองยืนสามหมื่นห้าขึ้นจั่วหนึ่งใบแล้วก็ถ้ายืนสี่หมื่นขึ้น เลือก rear guard หนึ่งใบ stand แล้วก็ text ด้านล่าง text active once per turn ก็คือ หงายการ์ด G zone อะไรก็ได้ที่คว่ำอยู่ แล้วก็ rest การ์ด rear guard เนี่ยไม่เกินห้าใบ ต่อจำนวนการ์ดที่ rest ด้วยความสามารถของใบนี้ เลือก rear guard คุณหนึ่งใบ บวกสิบ unit นี้และเอ่อ unit rear guard ที่เราเลือกเนี่ยบวกสี่พันตามจำนวนการ์ดที่ถูก rest ด้วยความสามารถนี้เนาะ ก็จะเป็นใบที่ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ เอาผมพูดตรงๆนะ ผมไม่ค่อยได้ใช้จริงๆ อ่ะใบต่อไป X Tiger สำหรับผมใบนี้คือใบไตเอ่อฐานไตเนาะก็คือไตแรกไตแรกผมใช้ใบนี้ตลอดเลย สุดยอดฮีโร่อากาศ X Tiger เทคใบนี้ไม่ติด Gen Break เทคใบนี้บอกว่าเมื่อตีหงายการ์ด G Zone ที่คว่ำอยู่ แล้วก็หงายเป็นอะไรก็ได้นะแล้วก็ unit นี้บวกสี่พันตามจำนวนการ์ดที่หงายแล้วก็ถ้าตัวเองยืน สี่หมื่นห้าพัน ขึ้นบวกคี ผมเอามาขู่ฮิตสองคีต้นเกมนั่นเอง มาเรามาดูไปต่อไปกันดีกว่านี่นี่ Generation Break แปดก็คือ จี บี แปด อะไรอ่ะผมเหยียบไว้หน่อยมันจะได้สวยๆ อ่ะก็เทค Gen Break แปดเมื่อโจมตี Vanguard เนาะต่อจำนวน rear guard ของคุณหนึ่งใบเนี่ยก็คือบวก หนึ่งหมื่น บวกคีตามจำนวนการ์ด rear guard ทุกๆหนึ่งใบแล้วก็ถ้าพลังเป็น แปดหมื่น ขึ้นต่อจำนวนคีของ unit นี้เนี่ย rear guard ทั้งหมดบวกหมื่น ก็เท่ากับว่า มีเอ่อ van ยืน สองหมื่นหกพัน แล้วก็บวกอีกห้าสมมุติมี rear guard ห้าใบเนาะก็จะบวกอีก ห้าหมื่น ก็จะเป็น เอ่อ เจ็ดหมื่นหกพัน ขาดอีก สี่พัน ซึ่งถ้ายืนเป็นฐานแกลลอปก็คือปกติเปิดมายืน สี่หมื่น อยู่แล้ว สี่หมื่น บวกอีก ห้าหมื่น ก็จะเป็น เก้าหมื่น ตี เก้าหมื่น เนาะแล้วก็ถ้ารวม boost ด้วยก็โอ้โหแรงอ่ะเป็นแสนอ่ะ ก็ติดไว้เผื่อแต่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้เล่นเลยว่าผมไม่ค่อยเล่นไดเมจแล้วเกมยื้อเนาะปกติตายเองก่อนเฮ้ยไม่ใช่สิโอเคใบต่อไป ซี บี ติดไว้เฉยๆ ก็อย่างที่ผมอธิบายทุกคลิปแหละ ผมขอไม่อธิบายซ้ำแล้วกันนะ โอเคใบต่อไปก็จะเป็นสตาร์คนั่นเองนี่ใบสตาร์คใส่ไว้ตรงนี้ เทคสตาร์คก็คือ counter blast สองก็เป็น ultimate strike เนาะ counter blast สองแล้วก็เมื่อ unit นี้โจมตีเนี่ย ได้ลบสองแล้วก็การโจมตีแต่ละครั้งที่โจมตีเนี่ย การ์ดใบนี้จะไม่ถูก rest จะจะไม่ rest เมื่อโจมตีใช่แล้วก็ เออ unit นี้โจมตีได้ไม่เกินสามครั้งใน turn นี้ ก็ก็คือสามารถตีได้สามครั้งแหละเนาะตีสามครั้งก็ ถ้าตีแบบปกติก็คือจะตีอยู่ที่สามหมื่นหกแต่ถ้ากดเทคด้วยจะตีอยู่ที่ห้าหมื่นห้าหมื่นสามรอบสามได ก็ถามว่าได้ใช้บ่อยไหมก็ไม่ค่อยได้ใช้อะครับมันเป็นท่าที่แบบ ค่อนข้างที่จะ อ่ะพูดตรงๆนะ ใช้ใบเนี้ยใบนี้เอ็กกันหลอบใบเนี้ยดีกว่าเยอะเลย <laughs> ผมพูดตรงๆโอเคเรามาดูกันที่เออเขาเรียกว่าอะไรนะ G การ์ดกันดีกว่าครับมา แป๊บหนึ่งนะ โอเค G การ์ดใบแรกที่ผมใส่ไว้เลยก็คือ Excalibur ใส่สอง ทำไมถึงใส่สองเพราะว่าเทคใบนี้บอกว่าเมื่อการนี้เข้าสู่ช่อง guardian ถ้า unit ที่โจมตีมาเนี่ยมีพลังสี่หมื่นขึ้น shield ใบนี้บวกอีกหมื่นจากนั้น สามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบแล้วก็ถ้าทิ้งเนี่ย Vanguard ยืนพลังเพิ่มขึ้นเนี่ยพลังเพิ่มนะไม่ใช่ shield เพิ่มพลังเพิ่มขึ้นอีกสี่พัน ก็มันจะเอามาเล่นท่ากาวตรงที่ว่าเขาตีสามหมื่นมาปุ๊บเรา ใช้การ์ดเอ่อสองใบ แล้วก็ทิ้งมือสองใบ van ยืนหมื่นสามก็จะเป็นเอ่อบวกอีก สี่พันก็เป็นแปดพันก็จะเป็นสองหมื่นหนึ่ง <laughs> van ยืนสองหมื่นหนึ่งยังไม่รวมเผื่อตก trigger ถ้าไม่ตกก็แห้ง แล้วมาดูใบต่อไปกันดีกว่า จี โอ ไฟว์ จี โอ ไฟว์ เทคใบนี้บอกว่า Soul Blast การที่มีพลัง ห้าพัน หรือสูงกว่าเนาะแล้วก็ แล้วก็ก็ตามนั้นแหละ แล้วก็ shield บวกหมื่นจากนั้นถ้าใน turn นี้มีการเข้าสู่ damage zone เอ่อเอ่อ shield บวกอีกห้าพัน ต่อไป G ไง G เอ้ยเอ่อ guardian ไง guardian เนาะเทคใบนี้บอกว่าเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian เนี่ย ในการต่อสู้ที่คู่แข่งโจมตีเนี่ย พอจ่ายค่า cost ก็คือหงาย เอ่อ G guardian หนึ่งใบเนี่ย แล้วก็ต่อจำนวนการ์ด rear guard ของคุณหนึ่งใบเนี่ย ก็คือบวกห้าพันต่อจำนวน บวก shield ห้าพันต่อจำนวนการ์ด rear guard ของเราเนี่ยหนึ่งใบ แล้วก็ถ้า shield มีสามหมื่นขึ้นเนี่ย ได้ counter charge แล้วก็ soul charge ด้วยเนาะ แล้วก็ใบสุดท้ายที่ใส่ครับ นี่ สัตว์ร้ายแห่งมหากาแล็กซี่ซิลใบนี้เอามาลดพลังเนาะเทบอกว่า soul blast แล้วก็เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง guardian circle เนี่ย เลือก unit ของคู่แข่งหนึ่งใบ พลังลบห้าพันแล้วก็ ถ้าในนใน damage zone ของคุณมี เอ่อเขาเรียกว่าการ์ดมากกว่าหรือว่าเท่ากับ damage ของคู่แข่งน่ะ สามารถ counter blast หนึ่งได้เนาะแล้วก็เลือก Vanguard ของคุณเนี่ย พลังบวกห้าพัน ก็จะมีประมาณนี้ครับเอ่อ list ของเขาเรียกว่าอะไรนะ ของเอ่อ X ของ X แกลลอปก็ได้หรือว่าจะเป็นของแกนแกลลอปก็ได้นี่ นี่แหละ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับผม ก็ คงมีเพียงเท่านี้แหละครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม ผมจะไม่เอาอันนี้ปิดเพราะว่าผมจะใส่เป็นเอฟเฟกต์ฟึบแบบนี้ บ๊ายบาย เจอกันครับ